ไม่ได้เพิ่มอีกครับ
เรื่องของผู้เฒ่า
สองแต้มแล้ว
สองแต้ม
โอ้
ยบรรยากาศเลย
ตอนเสียเบิ้ง
จากไม่อยู่เลย โอ้ย บันทึกล็อกนี่ไปทาง
โอ้มาอยู่แล้ว สวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้พ่อๆครับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้หาอยู่หากินคือเก่าครับผมพี่น้องหลังจากเมื่อคืนเฮาเดินป่าจดสอดแจ้งมามื้อนี้เฮามาใส่เบ็ดอีกครับผมพี่น้องครับติดตามดูเด้อพี่น้องเด้อว่าสิมาหรือบ่มาฮึบ
สวัสดีครับผม
ลุงแบงค์
ครับผม
หมานป่าครับมื้อนี้
โอ้ยจักสิไหวบ่ไหวดอกขาอ่อนหน้าก็เตอๆบ่ได้นอนเบิดคืน
เดี๋ยวดอกไม้เนี่ยเป็นเนี่ยไปเฮ็ดหยังอ่ะ
สังทองงอปลา
โอ้บ่ทันถอดรูป
ตำราเขา
บ่
มื้อนี้จัดหนัก
FC ว่ามีคาถาดีหยังมาใส่เบ็ดนี่มาน่าแต่ว่า
บ่มีดอกครับมันก็มันปลามันมีมันมาถือมันก็ได้
ถ้าบ่หลุด
กันบ่หลุด
ครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าแกเฮาตามมาทีหลังครับผมพี่น้องครับเพิ่น
หน่วยเสบียง
หน่วยเสบียงเฮาอันเพิ่นตัดหญ้าให้งัวอยู่เดี๋ยวเพิ่นก็ตามมาก็ไอ้ดาบมากินข้าวทงน้ำกันกินข้าวปลา
หน่วยเสบียงครับทรงเสบียง
ครับ
ช่วงนี้หน่วยอันนั้นขาจอย หน่วยขาจอยล่ะ
ถ้าเป็นหน่วยก็เป็นหน่วยลาดตระเวนเนาะ
หน่วยลาดตระเวนหน่วยกาใต้หน่วยทหาร
เฒ่าแก่เฮาก็เป็นอันหน่วยสนับสนุนครับผมพี่น้องครับเอาละ
ไป
ไปสิครับ
สิคำ
ไปมื้อนี้เฮาก็มาพร้อมกับไฟแรนดี้
อู้ดีเด้อพี่น้องเด้อสาดเทื่อนึงเต็มแล้วไปได้เบิดคืนเนาะ
แม่นไปไต่เฮ็ดมื้อคืนสอดแจ้ง
3 ทุ่มจะนอนตี 5บ่เบิด
โอเคอยู่
แจ๋วครับ แต่ว่ามันอยากผ้ามันก็บ่ดีปานใดได้ไฟแจ้งหลาย
เป็นหยังครับ
มันพาเจ้าของบ่อยู่บ่เซา
ลุงแบงค์สิใส่อยู่ฟังทางปุ่นครับผมพี่น้องครับส่วนผมสิใส่อยู่ทางนี้ผมสิใส่ลัดเลาะขึ้นไปปุ่นแล้วก็สิใส่โค้งไปหาลุงแบงค์พุ่นนะลุงแบงค์เราสิใส่เลาะไปเลาะตามขั้นหัวไปหั่นแล้วก็สิมาบรรจบกันอยู่แถวๆนั้นล่ะครับผมพี่น้องครับสิบ่ใส่ห้างไปได้ดอกใส่ทีๆมาพร้อมกับเหยื่อขีดตะโลยไงครับผมพี่น้องครับติดตามกันเลยฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อคลิปนี้หาอยู่หากินครับผม มาคลิปที่แล้วนี่ฝนตก คันเบ็ดยาวก็บ่ดีเด้อพี่น้องเอ้ย มันนั่นใช้ยากเนี่ยครับขีดตะโรยเฮาใส่บ่หลายครับผมพี่น้องครับ ใส่พอเป็นยาเพราะว่าขีดตะโรยเฮาต้องอันนี้วางแปะไปกับพื้นเลยครับผมพี่น้องครับ ปองนี่เฮาสิบ่ใส่เฮาสิบ่แหวกออกครับเฮาหาปองหน่อยๆพอเฮาแนมสอดลงไปดินนี่เอาหย่อนเหยื่อลงไปเลยบ่ต้องไปแหวกไปกวดออกให้แป้นนะครับผมสูตรของอีสานออดหลอดครับผมทีมงานเฮาลุงแบงค์เพิ่นสอนมาดอกไปบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังหวะนี้ผมขอใส่เบ็ดก่อนครับพูดลุงแบงค์เราแห่งคนใส่เบ็ดเร็วเด้อพี่น้องเด้อคอยติดตามตอนมายามกันครับผมพี่น้องครับ ติดตามดูครับผมเป็นไงลุงแบงค์มั่นใจบ่
บ่ปานใด
เนาะ
จังได๋เขาฉีดยาแหม
น้ำทางพี่คือแห้งๆหมดล่ะ
ลงไปพุ่นที่พุ่นพุ่นคือ
ลงไปโซนเก่าเนาะ
อันที่เขาไปทางในก็ย้านเขาว่าเขาล้อมหัวเลยบ่มั่นใจปานใด
ขามกระแทกไป พูนเขาไปทางหม่องผมใส่ทางพุ่นเนาะลงไปหอดเถียงพุ่นเลยเถียงไปพุ่นเนาะไป
เด็กก็ยังบ่หลายให้ใส่
นี่เบ็ดผมอยู่นี่นี่เบ็ดผม
ผู้เฒ่าใส่นำแน่
ผู้เฒ่าเพิ่นสิมากวนคนหน่อยนะเด็กผู้เฒ่าสิมากวนคนหนุ่มเด้อพี่น้องเด้อมึงนี่
บ่ใส่ใกล้เพิ่นดอกย้านเพิ่นบ่ถือมันสิมาถือของผู้เฒ่า
นี่ บ่ใกล้นะ2 คืบนี่นะบ่ใกล้
เออให้กวนแหน่จักเทื่อมีแต่แต่กี้มีแต่คนหนุ่มกวนผู้เฒ่าวันนี้ผู้เฒ่ากวนกัน
จัดไปครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวเราใส่เบ็ดก่อนเนาะลุงแบงค์
แม่นมันสิค่ำ
ติดตามดูเด้อพี่น้องเด้อว่าสิมานถึงบ่มานครับผมแต่ว่าก็บ่ค่อยมั่นใจปานใด
เออคันมันกินก็บ่หลุดก็ได้ล่ะ
ครับ
คันมีปลาคันบ่มีปลาใส่ได้ก็บ่มีปลากินดอก
โอเคเสร็จแล้วครับผมพี่น้องครับลุงแบงค์ก็คือสีแล้วคือกันแหละทั้งคนเดี๋ยวต้องไปยักเบ็ดเพิ่มครับผมเพราะว่าเบ็ดเฮามันตัดจากคลิปที่แล้วมันอันตัดหลายเหลืออันขั้นมันอยู่เดี๋ยวเราต้องไปยักเบ็ดเพิ่มครับไปติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อว่ามื้อนี้เฮาสิหมานหรือบ่หมานแต่ครับบ่มั่นใจปานใดครับผมพี่น้อง เป็นไงลุงแบงค์
ได้สี่ตัวครับ
ฮะ
ย่ามกลับได้สี่ตัว
ห่วย นี่หมานะแท้
หมาหน่อย
หมานั่นล่ะ
บ่
โอ้ ปลาโตซ้ำนิ้วก้อยก็กินเบ็ดนะ
กินแล้ว
โอ้
มันใหญ่
เบ็ดหมัน
มันใหญ่กว่าดวงเบ็ดน้อยกว่านี้ก็ถือ
บ่
เบ็ดมันหมาน
มีน้องหนูบ่
มี
โอ้มีเนาะ <laughs> เดี๋ยวถ้าแกเฮาก็มานะครับผมพี่น้องครับ เมื่อยบ่ล่ะลุงแบงค์
เมื่อยอยู่
อดเอา โอ้ ไฟรถเฒ่าแก่เข้ามาแล้วครับผมพี่น้องครับ เฒ่าแก่เข้ามาแล้วครับผมพี่น้องครับได้ของฝากมาพร้อม
ครับสวัสดีครับ นี่แล้ว ข้าวเหนียว
นี่เอื้อยเฮาครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาอันผ้าห่มมานอนพร้อม
บ่เอามาเฝ้าผัว
อ๋อ <laughs> ไอ้ดาวเฮาครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
เกือบกับบ่ใช่เนาะ
สิกินบักซีด้ากินบักซีด้า
พอดีแล้วครับ
ข้าวเหนียวไผ่ข้าวเหนียวไผ่
สุดยอดกำลังพยายามเบ็ดกันครับมื้อนี้เฮาให้เฒ่าแก่เป็นกรรมการเนาะเฒ่าแก่เนาะ
บ่แข่งกับไผเด้อ
โก้ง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 ให้แน่เด้
บ่มื้อนี้ว่าสิอันนี้แน่เพราะว่ามาสุดก่อนเนี่ย มันแบ่งกันบ่ถึงเนี่ย
แบ่งกันบ่ถือ
แต่ว่ามาสุดนี้มันสิต้องหารสามด้วย ต้องหารสามด้วย
แม่นครับ
เป็นผู้แบกเองมันเถอะ
เออ
ถูกต้องแล้วไผสิถือหน่อยถือหลายทำเมืองเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่แข่งดอกมื้อนี้บ่แข่ง
เป็นหยัง
โอ้ยมัน
ยอมเลยนะ
มันเมื่อยบ่ยอมแต่ว่าบ่แข่ง
บ่แข่งแต่ว่าบ่ยอมบ่แม่นได
บ่ยอม
ต้องแข่ง
บ่
ยอมซะ
บ่ยอมดอก
ยอม
แต่ข่อยยอมเจ้าอยู่
ยอมวะ
เจ้าใส่บ่ถือ
<laughs> เอานี่หลังข้างหน้าแต่เบิ่งครับเอาสีตามเบิ่งครับเพิ่นพี่น้อง
ข่อยว่าเจ้ายอมข่อยซะ
โอ้ยคือจังอยู่นิ่งอยู่ว่ะ
พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
ผู้เราได้ตุ้นมาเลยสี่ตัว
โอ้ยผู้เฒ่าเพิ่นเอามือคัดหลังไปเลยเลย
สบายใจเนาะ นั่นแมงตับเต่า
พูนๆได้ยินเสียงดูตำดูตำทั้งหลาย
ครับให้ทั้งหน้าพี่น้องเอ้ยหน้าฝนกันยุ่งกันหลายเนี่ยธรรมดาละ
ตับเต่ากินเดี๋ยวเขามาอีสานสิถือแมงตับเต่าเลยครับ
อู้ย
อัน
นั่น
ถึกแล้ว
ถือยัง
เอาเร็ว
จังบ่
เนี่ย
เอาเร็ว
ปลาไหลปลาไหล
บ่แม่นเดียน
โอ้ย
นี่
โอ้โอ้พี่น้องเอ้ย
ได้ย่างแล้วครับ เอ้ยล้างท้องนี่
เย็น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 
เดียนก็ได้ตัดสายละตัดได้บ่โอ้บ่เลิกมา
บ่ลึกบ่ลึกได้อยู่
เอาตัวซ้ำนี่เลยก็
เอามาใส่นี่ก่อน
โอเคเดี๋ยวขอปลดก่อนครับผมพี่น้อง
เอาปลดกันได้พี่น้องเอ้ย
นั่นใส่มันถึง
พี่น้องไป
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ยามยามเหมือนกันครับ
ซ้อมไว้
ลุ้นกันเบิ่ง บ่ผ่านนะเนาะ
ว่าก็
ปลามันก็มาสอนจริง ปูนที่เราปูนปลาแลนเสียเลย โอ้ยสะพาน เป็นสะพานขามเนาะมันสะพานรักษาได้ศีลหนึ่ง ลมฝนเนาะเป็นไงเนาะเขาก็ย่างมาหลายหลังแล้วมัน นี่ทาง โอ้ลมแห้งลมฝนลมยังไง
ผมว่าผมใส่อยู่นี่
ฮะ เฮ้ยคือบ่เห็นคันเบ็ด
ไปใส่ โอ้นี่
เฮ้ย
เอาแล้ว
เอาเร็วเอาเร็ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยเสือดุกเสือดุกตัวนั้นแม่นบ่เนี่ย
เสือดุกเสือดุก
เสือดุกเขาเสือคอ
ดุกดุกดุก ดุก
รู้ป่ะโอ้ย้
โอ
โอ้ยลงงามนี่ลงงามนี่
เอาแล้วพูดถุงอยู่กับลุงแบง
ฮะ
ถุงอยู่กับลุงแบงถุงใส่
อ๋อโอ้ยเสือดุกตัว
โอ้ย เอาละพี่น้องเอ้ย
อ้วนคักเลยมั้ย
ตัวงามๆครับพี่น้อง
โอ้ย หมาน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 
เอ้ ลงไปนี่สิคืออยู่นี่ลงไปทาง
นี่ที่เขาตัวนี้ที่มัน
เอาหยาวเนาะ
หยาที่
ฮะ
โลกลัว โลเลยโลเลย ไป มาแล้วพี่น้องเอ้ย สะดุกสะดุก
ปลาดันขึ้นมาอย่างนี้หวัง
นี่แล้วลูกกลัวครับ
โอ้ ย
เป็นจะได้ทั้งหมดครับ
เฮ้ยมันต้องรุ่นนี้พี่
เฮ้ย
ของผู้เรา
โอ้โห
เฮ้ย
ป๊าด
โอ้โห
ต้องรุ่นนี้ของผู้เราเนี่ย
ป๊าดเนี่ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยบ่ได้บ่ได้กันเลยบ่ได้กันเลย
โอ้ ย โอ้
โอ
ย
้
พี
ย
่
โอ้
โอ้ย
โห
ไปพี่น้องเอ้ยไป หลุดกันต่อไปอีก ตอนนี้กำลังเก็บเสบียงใส่กระเป๋ากัน
เสียงฝนเสียงฝนมาแล้ว
เสียงฝนพี่น้องเอ้ยเสียงฝนฝนจากๆเลยพี่น้องเอ้ย
ลงเม็ดลงเม็ดแล้วลงเม็ดแล้ว
ฝนลงแล้วลงเม็ดเลยพี่น้องเอ้ยมัน
เอาป้าถือเบ็ดเราปลานี่ปลานี่ละ
เอาแล้ว ป้ากินเบ็ดแท้ป่ะนี่โอ้ย ติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยฝนลงเม็ดแล้วป่ะนี่ พี่น้องตอนนี้ก็ฝนตกครับโอ้ยตรงนู้นแบกไม่ได้เพิ่มอีกครับ
เบิ่งของผู้เฒ่าเบ็ดสองหลัง
สองแต้มแล้ว
ร้อนแก้ว
โอ้
โอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ยต่อเสียเบิ้ง
ฝนตกจากๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย แล้วบัดนี้ ทำกันที่คนพ่อหามเด้อบัดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ไปยามต่อพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องเอ้ยมาหน่อยครับ
โอ้ คนหนุ่มก็สิได้ตัวน้อยเนาะคนใหญ่ไอ้คนเฒ่าก็สิได้ตัวใหญ่
ว้าฝนมันตกมันเลยโหดมันโหดมันโหด
โอ้มันโหดเนาะ
ฝนตกฝนตกมันหนาวเลยโหด เอานี่แล้วมันโหดเอา
โอ้ อันนี้ปล่อยมันเนาะ
ปล่อยปล่อยปล่อยมันโหด้
โอ ยตายตายตาย
ปล่อย ปล่อยเราไปซะ ติดตามเลยพี่น้องเอ้ยฝนลุงแบงค์กันอยู่ทั้งหมดครับฝนก็ตกว่าฝนหมดพี่น้องเอ้ย มันหดมันหดมันหนาวมันหนาว
อีกได้พวงมาอีกตัวหนึ่ง
สังเกตเห็นว่าหันมาสองเลยเนาะ
มันมาสาม
มันมาเพิ่มเลยสามเลย
เอาเดี๋ยว
โอ้ยนี่ขั้นเบ็ดคนนุ่มตัวนี้
บ่ข่อยเอาไปใส่หลัง
โอ้ยมาแล้วพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกว่าฝนมา
ไปไป
หามก็หดพอหามแล้วบัดลูกแบงค์ก็ได้ หามหดแล้วบัด เป็นจังไดทั้งคุณ ฝนก็ตกว่าฝนแล้วบัดนี้
เร็วเร็วนี่นี่
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ไปฮะ ไปฮะคือหยวบอยู่
ถึงอยู่อ่ะ
ให้โทษนะผู้เฒ่านี่
โอ้
โอ้
รุดเลยแม่
ย มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย
รุดเลยแม่รุดเลยแม่
มาแล้วบัด
เอาเลยครับผมพี่น้องครับ ป้ากำลังสิกินเบ็ด
หูอยู่ดอกอันนั้นเจ้าปลดให้ได้ของข่อยยังในปลดเพราะหลังเดี๋ยวสิไปเทียบโตเบิ่ง
ฮะ
เดี๋ยวสิไปเทียบโต
เขา
เทียบโตป้า
เมื่อเขาคะแนนว่าเตรียมครับ
เอาแต้มครับ
ไผได้เตรียมหลายกว่าบ่
เมนครับ
บ่เอาตัวใหญ่แหม่
บ่โอ้
หรือสิเอาตัวน้อยก็ได้ ข่อยสะสมไว้หุ่น4อยู่นี่อีก3 4โตคือกัน เป็น8แล้วครับ
อ๋อเลือกสสเขายังนับคะแนน
ได้นับคะแนนก็ได้
พี่น้อย
มันก็ต้องพวกฝนบ่ดิ
ข่อยมีสำรองไว้4ในถุงนี่อีก4เป็น8เจ้ากำลังได้3
โอ้ ไปติดตามพี่น้อง
ครับผม
ยังอยู่อีกหลายอยู่ครับ
โซ่เหมิงโซ่เหมิงของผู้เฒ่านั่นโซ่เหมิง
เดี๋ยว
เอาขึ้นมาทั้งหมดเลย
โอ้
โอ้ย
เบิ่งพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็มาหารท่าลุงแบง ว่าบ่อยากแข่งบ่อยากแข่งเพิ่นก็ยังว่าแข่งแน่แข่งแน่เพิ่นว่าเรื่องนี้ ยอมบ่ยอม
บ่ยอม
โอ้ นี่
ฤดูกาลนี้ยังไม่จบ
เบิ่ง ของเพิ่นเบิ่งปลาดุกหน่อยสองตัวเดียวเบิ่งนั่น
นับแต้มบ่
โอ้ย พุ่นพุ่นพุ่นอยู่พุ่นก็มีเลย
ครับผมยอมรับเพิ่นอยู่ เพิ่นหมานอีหลี ให้มีนอหนูบ่ให้มีนอหนู
มีแน่แหม่
โอ้
เห็นว่าก็ได้
โอเคครับผมบันเทนี้เฮาสิหุงข้าวแล้วครับผมพี่น้องครับกินข้าวแลงหน่อยเนาะ
บ่ให้
ครับผม
พยายามเฮ็ดก่อน
ฮะ
เบ็ดก่อนยังในเบิดเลย
เอาบ่
บ่แม่นมันถือเกือบพอ10หลังโตแล้วบ่
บ่เออไปซะ
ให้เพิ่นหุงข้าวหาให้เฮาไป
เอาไป เฮาไปย่ามเบ็ดเนาะ
เนี่ย
ให้เดี๋ยวให้ตาแกเราเมียนกับเขาหุงข้าวเนาะตาแกเนาะ
เดี๋ยวผมเขาก่อน
เอาครับผมพี่น้องครับย่ามของลุงแบงรอบที่สองครับผม
เดี๋ยว
รอบที่สอง ส่วนนี้ลุงแบงเพิ่นบ่ทันได้ย่ามเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลย ย่างมาย่าม เผื่อมันถือปลาคอใหญ่
บ่แม่นเอา
อิหยังคือจังเป็นปลาเขาแตกๆลุงแบง
รุดแล้วบ่
มีคาถาดีอยู่บ่ฮะ
มันดอก ธรรมดานี่นะ
นี่เด้หลังหนึ่ง คือจังสีหมู่
เอ้าเอาคือไปอย่างสินี่เลย
เออ อุ้ยเอียนถือ
ถอนเสย
ถอนไปเลยลุงแบงค์พี่มาเกี่ยวอยู่นี่ โอ้ขั้นเบ็ดขั้นนี่ถอนพี่น้อง
เสละตัวมัน
แต่ว่าโตมันบ่อยู่แล้วบ่เห็นแล้วเยี่ยงหาบ่เห็นแล้ว
ไว
ถือเอียนลักษณะแบบนี้
โอ้ย ถอน
โอ้ยจังกึ่งเลย พี่น้องเอ้ย เอ้าบ่เป็นหยังใส่ไม้เนาะลุงแบงค์เนาะ
ใส่ไม่ตัว เนี่ย
ไอ้ ป้าเอียน
เห็นบ่ เห็น
มันสูมือวะ
หลุดบ่บ่ หลุดบ่
ว้า ของซื่อๆ
ไม่อยาก
ของ เห็นป้ายเบียดอยู่
โอ้ย ตายเนี่ย
เฮาบ่ได้ถอนเขาเด้อพี่น้องยะ
อุ้ย
เรียบร้อยถือเอียนคักๆลักษณะแบบนี้ไม่พี่น้องครับลักษณะ เสือกเป็นแบบนี้เอียนแน่นอน โอ้โหเป็นคดเลย
โอ้ย ละบ่มายามมันค่อยง่าย
โอ้คาถาแขวลอน
แขวมันลอนบ่ค่อยอยู่ตัวคันมาซ่ามันหลุดตัว
บึงเทพประธานบ้านน้ำอ้อม
บัตร 400
ตัวนี้ ที่เฮาได้ปลาบึกเนาะลุงแหวงเนาะ
บ่แม่นบัตร400บ่
บัตร400ที่เฮาได้ปลาบึกแหม แม่นบ่
บ่
โอ้ตัวนี้บัตร400ที่เฮา
น้องอ้อมน้อย
มาย่างเนื้อ
เอออ้อมน้อย
เออ
บ่แม่นอ้อมน้อยอ้อมน้อย มันอ้อมน้อย โอ้น้ำอ้อม
บ้านน้ำอ้อม ไป
ยังบ่
ติดตามกันเรื่อยๆครับผม
พู
โอ้โห
ย
ลุงแบงยังอยากรุ่นนี้อยู่บ่
อยากเอา
อยากอยู่บ่รุ่นนี้
อยากตัวเจียบเจียบเฮ็ด้
โอ
นี่ละของแท้ของแท้เอามันถึงแล้วก็เอา
เอา
มันคลำตัวกันบ้อง
มันตายแล้วล่ะ เอา
<laughs> โอ้ย
เนาะ
มีแต่รุ่นนี้บ่ว่า
ร้อน
หลังดี เตียงเตียง
โมเมนต์ครั้งนี้ถือบ่คือน้ำคุ้นๆฮื้อลุงแบง อุ้ยถืออีหลี <laughs> ถือเฉยว่ะ
หลุดแล้วเนาะสิ
อู้
โอ้ย
ปลาดุกครับ
นั่นนั่นนั่น
อุ้ยเหลืองอุ้ยหุยเลยลุงแบง อุ้ย
นั่น
ปาดติโต โอ้
นั่น
แต่ว่าผมบ่ยอมเด้อให้มันจบฤดูกาลก่อน
เบิด บ่โอ้ยังสิเอายืดเยื้อปะนั่น
แม่น
โอ้
ฤดูกาลนี้บ่ผ่านก็เอาฤดูกาลหน้า
นี่ พุ่น โอ้ อ่ะหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดกิน
หลุดบ่
นั่น
โอ้คือปลาหญ้าแตกๆหมากเบ็ดเบอร์ใดเบอร์16หลุดเสยว่ะ หมากเบ็ดเฮานี่มันสิมีเบอร์14กับเบอร์16ครับผมรวมกัน แต่เบอร์14นี่สิบ่ค่อยมั่นใจปานใดแต่ถือเบอร์16นี่โอเคอยู่ คือได้ยินเสียงบอมบอมบอมแถวนี้ลุงแบงค์ แม่นถืกอีกแล้วบ่หลังนี่หึ หึ โอ้ยสายบ่เค็ง เหงื่อร้อน เหงื่อร้อน นั่นแหละครับผมรอบแรกของลุงแบงค์ เมื่อกี้นี่ ของลุงแบงค์ย่ามมาบ่สุดก็เลย มายามต่อ ไป ครับผมพี่น้องครับ ไปย่ามรอบแรกแล้วเรียบร้อย ไอ้ดามเอาข้างหม้อแล้ว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ต้มปลา ต้มปลากลางสายฝน
เอ้ยมื้อนี้
โตอีกแล้วมื้อนี้
จังกึ่งเลย
เอาเกลือ เอาเกลือใส่หรือเปล่า
มาหม่องนี้ก็โตอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยโอ้ยฝน
เกลือ
ฝนอยู่นี่ดีเนาะ
ต้มปลา มายามใดตกยามนั้น
พายุเข้ามองนี่บ่
สงสัย
นี่เอ้าสุดผักกระแยงใส่แน่น
โอ้มีผักกระแยงพร้อมจังกึ้งเลยครับ ไอ้ต้มปลาคอใหญ่กับเผาปลาเนาะ
เนียนครับ
ย่างปลาแซ่บๆ
ยังว่าปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
ติดตามครับใส่ผักกระแยงพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย อู้หนาว คนนั้นคิงหน่อยคิงบ้าง
ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
หนาวติดตามมันครับผม
เดี๋ยวบ่รอดนี่สิไปได้เอ็กซเรย์ขายอยู่นี่
มันลงที่ต้องดูอ่ะมันเดี๋ยวต้องดู
บัตรพลิกล็อกนี่ไปทาง
กินข้าวแล้วทีนี้
กินแบบตาบื้อ
เพราะร่างกายเฮาแต่ละคนบุกมาแล้วเมื่อคืนมันก็เลย แบบอันนี้แน่จักหน่อย ลงอาหารพ่ออ่ะ เดี๋ยวผมสิ ถือกล่องเอาเข้าไป หอมผักกระแยงเนาะ สุดยอดเลย ต้มไหม
โอ้
หอมผักกระแยงดิ
บ่ต้องพูดถึง
ไอ้ที่มันแดงลงไหนเนี่ยคิดได้ป่ะนะ
มาครับผมพี่น้อง ที่เขาในกันครับผม
บรรยากาศดีเนาะ หนาวหนาวสดน้ำร้อนๆ เฮ้ย ดอกคอเลย
นี่เราก็ผูกปูนอนไหนนอนมัน
<laughs> ตื่นแล้วไปเก็บเห็ดบ่
แต่ว่า คันข่อยบ่หูเมื่อปลุกข่อยแน่ล่ะข่อยบ่มีรถเมื่อ
บ่พกแล้ว
อย่ามากันร้อยเมื่อสองคนมา
โอ้มาอยู่แล้ว
แต่ว่าต้อง อันที่นอนดีๆข่อยต้องยึดรถอันยึดกุญแจไว้แต่ละคน
เป็นไงดิบแซ่บป่ะ
อืม
โอ้
ปลา สดๆปลาสดๆอย่างเอ้ย
ปิ้งแล้ว
โอ้ปิ้งแล้วเนาะบ่สดเนาะ มาพี่น้องเอ้ยนี่ หมายเดิมเฮาครับผมแต่ว่าเฮาขยับไปแหน่จักหน่อย แต่ว่าบ่ต้องเป่าว่าใดเนาะลุงแบงค์เนาะ
แม่น แล้วฝนตกคือเก่า มาเรือสองก็ตกคือเก่า จังไดกันเนี่ยฝนนี่
ไอ้บอกเอาคนมานำเนาะ
ยอมบักกะแย่งตัว โอ้แซ่บ
ก็สิออกสีมืดๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ ไฟเฮาบ่พอ
บอกว่าท่านบ่แจ้ง น้ำไม่หวัง
<laughs>
นกโหลดโป่ง
ว่ามันเห็ดเด้
อันนี้ <coughs> มีถุงยาง ในถุงยางในปุ๋ยบ่
อยู่เฮือนมีอยู่ ไปหยัง
เอาสามเดือน
เก็บเห็ด
เก็บเห็ด กินข้าวแล้วเก็บเห็ด
กินถึงวันนั้นบ่
กูอยู่บ่
มื้อเช้า
มื้อเช้า <laughs> ติดตามเบิ่งมื้อเช้าครับผมพี่น้องครับมื้อนี้เฮาร่างกายแต่ละคนตั้งบ่บ้างไว้แห้งแห้งนอนต่อแกเนาะมื้อนี้ <laughs> เมื่อคืนเฮายางจะถอดแจกเด้ เอาละมื้อเดียว ติดตามเบิ่งผลงานครับผมพี่น้องครับ กะขาดกะขาดละ กะอยู่ก็อยู่